ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ ชื่อนางสาวอรพรรณ กันคำ มาจากสาขาการท่องเที่ยว มหาวิทยาลัยพะเยาค่ะ วันนี้นะคะจะมาเล่าถึงประวัติพระที่นั่งวิมานเมฆค่ะ พระที่นั่งวิมานเมฆนะคะ เป็นพระที่นั่งที่สร้างด้วยไม้สักทองขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ มีลักษณะทางศิลปัตยกรรมที่สวยงาม เพราะได้รับอิทธิพลการก่อสร้างมาจากแบบตะวันตกนะคะ และเป็นพระที่นั่งถาวรองค์แรกในพระราชวังดุสิตนะคะ พระที่นั่งวิมานเมฆนะคะ ได้สร้างขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระที่นั่งองค์นี้เป็นอาคารไม้แบบวิกตอเรียได้รับอิทธิพลมาจากสถาปัตย์ยุโรปผสมกับไทยประยุกต์ องค์พระที่นั่งนะคะ เป็นรูปอักษรตัว L ในภาษาอังกฤษ ยาวด้านละ 60 เมตร และสูง 20 เมตร
เป็นอาคาร3ชั้น ยกเว้นส่วนที่ประทับนะคะ จะมีรูปร่างแปดเหลี่ยม มี4ชั้น ชั้นล่างสุด ก่อด้วยอิฐถือปูน ชั้นถัดไปนะคะ จะสร้างด้วยไม้สักทองทั้งหลังนะคะ ทาด้วยสีอ่อน สีครีมอ่อน หลังคาสีแดง และหลังคานะคะ เป็นทรงไทยประยุกต์ มีลวดลายตามหน้าต่างค่ะ และช่องลมนะคะ ซึ่งฉลุเป็นลายที่เรียกว่าขนมปังขิง พระที่นั่งวิมานเมฆนี้นะคะ จะแบ่งออกเป็น5ชุดต่างๆ มี5สีด้วยกันนะคะ คือสีฟ้า สีเขียว สีชมพูงาช้าง และสีลูกพีช แต่ละห้องนะคะ จะจัดแสดงข้าวของเครื่องใช้ส่วนของพระองค์ของรัชกาลที่5นะคะ จะยกตัวอย่างคือ เช่น ห้องสีเขียวนะคะ จะเป็นห้องจัดแสดงเครื่องเงินจากประเทศจีน
ค่ะสำหรับส่วนชั้นที่2นะคะ เป็นห้องทรงทำงานของรัชกาลที่5และห้องชั้นบนสุดนะคะ คือชั้น3เป็นห้องบรรทมของรัชกาลที่5เหมือนกันค่ะ แต่ห้องที่งดงามที่สุดที่เห็นนะคะ ก็จะเป็นห้องพระโรงในตามภาพนี้เลยค่ะ เป็นห้องพระโรงของพระที่นั่งวิมานเมฆนะคะ ค่ะวันนี้นะคะก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ